มีเฉลยแล้วนะว่านี่คือ UFO จากเผ่าพันธุ์ไหน ฟังให้จบแล้วกันไม่นาน ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา คนในกรุงเทพหลายร้อยคนเลยพร้อมใจกันเห็นสิ่งนี้ ดารงดาราเนี่ยถ่ายคลิปกันได้เยอะเลย หลายเสียงเนี่ยบอกตรงกันว่าวัตถุที่เห็นเคลื่อนที่ช้า มีแสงสะท้อน แต่มันไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่โดรนแน่นอน รูปร่างเนี่ยมันแปลก คือถ้าดูในคลิปเนาะที่ให้ดูอยู่เนี่ย บางคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นยานอวกาศของ alien จริงๆก็ได้นะ มันขยับไปขยับมาได้ด้วย หลายคนเชื่อว่านี่คือ UFO ของชาวอาร์คทูเรียน สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากดาวอาร์คทูรัส ที่ว่าตัวยานของชาวดาวนี้นะครับจะเปลี่ยนรูปไปมาได้รูปแบบต่างๆเนาะ ก็ถ้าหารูปไปเนี่ยจะเจอชาวหน้าตาอาร์คทูเรียนประมาณนี้ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกได้ว่าเจริญไปไกลมากแล้ว แล้วก็เชื่อกันว่าจะแวะมาโลกมาดาวต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ต่างๆ พัฒนาเทคโนโลยียกระดับจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิต แต่มันคือ UFO จริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา เฉลยจริงๆเนี่ยมันก็อยู่หนึ่งในคลิปของคนที่ถ่ายมาเนี่ยแหละเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน นี่คือคลิปที่ผมไปขอมาอีกทีนึง จะเห็นว่ามุมมันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น แล้วก็ถ้าเราทำมันให้ช้าลง เพิ่มแสงอีกหน่อย สิ่งที่เราได้มันจะเป็นแบบนี้ มันคือลูกโป่งครับ ลูกโป่งจากเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยแหละ ลูกโป่งบางชนิดเนี่ยโดยเฉพาะแบบฟอยล์อะไรพวกนี้เนาะ จะสามารถลอยได้สูงถึงระดับ หมื่น ฟุต ใส่แบบพวกก๊าซฮีเลียม มีโครงสร้างที่เรียกได้ว่าทนต่อแรงดันมากพอสมควรเลย ผมคนนึงแหละที่ผิดหวัง แต่ก็ต้องยอมรับนะ